จะพลิกตรงนี้ไม่ได้ครับทางด้านอาซิก ครับชัยนาทจะสวนขึ้นมาก็เป็นทูเขาบีบไว้ก่อนครับ โอ้โหงัดตรงนี้ได้เปรียบเล่นต่อก่อนครับขึ้นมาแล้วโมเซนทะลุขึ้นมาเอาหลุดเลยครับอาซิกแต่ว่ามีธงแล้วโอ้โหแม่ จังหวะแรกเกือบทัวทะลุถึงนะครับ ปภวิทย์ทุ่มมาครับ ลากมุดเข้ามาแล้วจังหวะนี้โอ้โหผู้เสียให้เล่นต่อเปิดยัดเข้ามาติดบล็อกครับเตะมุม โอ้จังหวะลุยนี่ไม่กลัวเหมือนกันครับฝั่งชัยนาท
โอ้ดูอีกทีนะจังหวะที่ได้ลากเลื้อยมาจนถึงในกรอบเขตโทษแล้วเหมือนมีสะกิดกันกับบุญทวีนิดนึงด้วยนะครับแต่ก็รอดตัวไปครับ
เป็นเตะมุมครับของฝั่งเจ้าถิ่นครับชัยนาทฮอร์นบิล ครับเป็นโอกาสที่จะลุ้นประตูครับจากลูกตั้งเตะแบบนี้ ผู้ตัดสินก็มาเช็คความ เรียบร้อยครับในกรอบ6หลาครับ มาครับเปิดยอดมาเสาสองลูกนี้ต้องชกทิ้งครับโอ้โหลุดบอลโค้งจะฮุกเสียบคาแล้วนะครับ โอ้โห แหม
ดูปั่นจากตรงนี้ครับเกือบเข้าโดยตรงเลยนะครับ จังหวะที่ได้เปิดมาของนวินเมธเชี่ยวชาญนะครับ
จะเปิดครับลูกนี้เตะมุมของทางด้านทูแบงคอกรุ่งรัตน์หยอดเข้ามาครับแล้วได้โขกทิ้งมาก่อน ครับเก็บบอลได้ย้อนกลับมาธิติพันธ์ยิงลูกนี้ไปฉลับครับแล้วโมเซนฟาดเลยครับโอ้โห แม่จะล้ำหน้าด้วยครับลูกนี้ นั่นไงครับ
ยิงเข้าไปก็ไม่ได้นะครับ จังหวะจักรยานอากาศของมูเซนอัลกาซานี่ครับเนี่ยพอยิงยัดมาเนี่ยคือมันล้ำตั้งแต่แรกแล้วครับตำแหน่งของมูเซน เหลือมาจากลายเกมรับของชัยนาท
ขึ้นมาครับ ทางด้านปฏิรูป ยิงเลยครับโอ้โหข้ามคานปฏิรูป
ได้อากาศส่องจากแถว2แต่ก็ไม่แม่นนะครับ ฝากมาให้ตรงนี้แล้วพอจะมีพื้นที่อยู่ครับ เข่าเหลี่ยมซ้ายพอดีแล้วก็ได้ปั่นดูนะฮะแต่ว่าดุษก็ไม่ต้องออกแรงเซฟครับได้ขึ้นเกมมาใหม่แล้วทรูแบงคอก
เปิดเข้ามาครับปกเก้าโขกเลยข้ามคานครับแหม ได้ลุ้นเล็กๆครับแต่ว่าบอลครับ ไม่ตรงกรอบเท่าไหร่ครับ
ดูจังหวะที่เปิดเข้ามาตรงนี้แล้วพยายามโฉบมามงทางเสาแรกนะสำหรับโมเดลทอมเบีย แต่ก็กดลูกไม่ลงนะครับ
ทะลุช่องมาครับตรงนี้ลูกนี้ครับไม่มีธงด้วยปฏิรูป เปิดเข้ามาโขกไม่โดนครับว่ายังเคลียร์ได้โอ้โห อ้าว แม่ อาซิกเล่นไม่ได้ครับแม่ยังเข้ามาได้เร็วครับบราซิล มาที่พงศกร เปิดยอดมาลูกนี้อ้าวแม่ บอลแม่เป็นผิดเหลี่ยมครับแต่ว่าเป็นไปตรง กลาง ครับ ออกมาให้โมเซน ยิงแล้วครับตรงนี้โอ้โหต้องปัดข้ามคาน ต้องมีเซฟจนได้ครับโอ้โห
น่าจะเป็นโอกาสที่ใกล้เคียงที่สุดของทูแบงคอกในครึ่งแรกเลยนะครับ โอ้ได้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ เข้าเหลี่ยมซ้ายของ แต่งเข้าเหลี่ยมขวานะสำหรับพีรพัฒน์ โนชยาแต่ว่า ตรงนี้นี่ก็ติดเซฟของพานุเมฆครับแม้จะไม่ใช่ข้างถนัดแต่ก็ยิงใช้ได้เลยนะครับบอลมาเข้าทางของซิปโควิชเอายังไปได้ครับซิปโควิช วิ่งเลี้ยงลายอยู่ครับลุงรัตให้ต่อมา ขวามีเติมมาแล้วครับนิติพงษ์เสลานนท์เอาแต่เปิดไปขุดดินครับโอ้โห เพื่อนมีวิ่งเติมไปแล้วแต่ว่าเตะพลาดนะครับเนี่ยทูแบงคอกนี่ทำกันบ่อยนะครับ น่าเสียดายพอจะเปิดนี่
เร็วเลย
ได้ไปเตะขุดดินซะก่อนนะครับ
ท่าเรือหลังจากที่ได้ประตูขึ้นนำ
สำหรับนิติพงษ์
มุมมันปิดแล้วด้วยครับจังหวะยิงของชัยวัฒน์
ดีว่าไม่เจ็บ ซิปโควิชเอ้าให้จังหวะเดียวหลุดมาที่นิติพงษ์เปิดยัดมาลูกนี้แล้วได้สัก ในเข้าฮอตรงนี้นี่มันโดนไม่เต็มนะครับสำหรับมูเซน
ย้อนมาเอเวอร์ตัน ครับนิติพงศ์ วีระเทพ ครับเอเวอร์ตัน เคลื่อนบอลได้เร็วขึ้นครับทางทูแบงคอกแต่ว่าก็ยังเจาะลำบากอยู่ดีทะลุมาลุงรัต ทะลุมาสวยครับจังหวะนี้จะพลิกเล่นไม่ได้ครับโมเซนหยอดมาลูกนี้โอ้โหโขกทิ้งไม่ได้ครับมาโอกาสมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ เกือบถึงซิโควิดเหมือนกัน
ให้ตัดเข้ามาถึงในกรอบเขตโทษนะครับ หาเหลี่ยมเปิดไว้ได้แล้วย้อนมาให้นิติพงษ์มีอาจจะเปิดให้ไปกับซิปโควิชแต่ก็โดนสกัดไปได้ก่อน
ไหลขึ้นมายังไม่ได้ครับ เอาขึ้นมาธิติพันธ์สิบวิทสวยครับธิติพันธ์เปิดก็โอ้โหล้ำหน้าแต่ว่ายังกระโดดตะครุบอยู่ดีครับบอล
ดูจังหวะพลิกและให้ต่อมาเนี่ยครับ จังหวะวิ่งสอดมาของธิติพันธ์นี่คือลูกเก่งเลยนะครับของทรูแบงค็อกในช่วงหลังนะ แต่ก็โดนจับล้ำหน้าไปอย่างน่าเสียดาย
ต้องลงเปลครับ
ทด5 นาทีครับ
เปิดขึ้นมาครับมงย้อนกลับมาเวเทพ เอเวอร์ตันตวัดนี่เอาไปประตูครับ โอ้ มาเรลทอมเบียครับตวัดยิงเข้าไปเลย
โอ้โหจากที่ได้บอมใส่อยู่พักหนึ่งนะสำหรับทรูแบงค็อกแล้วก็มาเจาะเกมรับของชัยนาทจนได้ในช่วงทดเจ็บนะครับ เห็นมีอาการขึ้นมาด้วยนะทอมเบียนจากที่ทำประตูได้นะครับ โอ้ได้ดูครับจากเตะมุมที่รุ่งรัตน์เปิดเลยไปทางเสาไกลแล้วตรงเนี้ยหม่งย้อนมาโดยวีระเทพแล้วเอเวอร์ตันเนี่ยเป็นคนชงมาให้กับทอมเบียนะครับกลายเป็นว่าเซนเตอร์จ่ายให้เซนเตอร์ยิงนะลูกนี้เนี่ยกลับตัววอลเล่หน้าปากประตูเลยครับแถวแถวกรอบ6หลา ขึ้นได้เหนือกว่าเอมบาก้านะครับ หันมาอีกทีนึงก็ต้านเอาไว้ไม่อยู่แล้วครับเกมรับของชัยนาท